ปัจจุบันโลกกำลังเผชิญกับสังคมสูงวัยและคาดว่าภายในปี พุทธศักราช 2583 จะเปลี่ยนเป็นสังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ การจัดการศึกษาสำหรับผู้สูงอายุซึ่งถือเป็นกุญแจสำคัญของการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต หากผู้สูงอายุซึ่งต่อไปถือว่าเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศมีคุณภาพ จะกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยพัฒนาประเทศ เป็นกำลังสำคัญของการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจและพัฒนาเทคโนโลยี กศน.อำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย จึงได้จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตใน 4 มิติได้แก่มิติด้านสุขภาพ ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ และด้านสภาพแวดล้อม เพื่อส่งเสริมการเตรียมความพร้อมในทุกมิติให้ผู้สูงอายุมีโอกาสในการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตต่ออย่างต่อเนื่องผ่านหลักสูตรที่หลากหลาย
ได้ร่วมกิจกรรม กับกศน.มาตลอด ผมก็เป็นผู้สูงอายุในหมู่บ้าน วังหัดของผมครับ จากการที่ได้อบรม จากที่กศน.มาครับ ก็จะเอาความรู้ที่ได้มาเผยแพร่กับชุมชน บ้านวังหัดของผมครับ โดยเป็น นักผู้สื่อความหมายครับ ให้กับพี่น้อง บ้านวังหัดของผม แล้วก็ นักศึกษาที่จะมาเที่ยวและมาเยือนในชุมชนวังหัดผม ลุงล้อมจะเชิญชวนให้มาร่วมกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงก็ดี การท่องเที่ยวก็ดี ปลูกผักอินทรีย์ก็จะมีรายได้จากขายผัก จากกลุ่มทอผ้า ก็ได้ขายผ้าก็มีการ มีรายได้จากที่ทอผ้าครับ ที่บ้านผม มีผ้าพื้นเมียงครับ ผ้าย้อมดิน ผ้าย้อมดิน ผ้าเปี้ยนดินนี่แหละครับ เป็นถิ่นประวัติศาสตร์ของบ้านผม ผมจะเชิญชวน พี่น้อง ทางบ้านนะครับ เข้ามาเที่ยวชุมชนบ้านผม หากว่า นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชุมชนบ้านผม ผมก็จะพาไป ที่วัดครับเข้าไปกับพระเสร็จแล้วผมจะได้เล่าความเป็นไปเป็นมาประวัติของชุมชนบ้านวังหาดที่ฝาผนังวิหาร แล้ว เสร็จแล้วผมก็จะพาเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์และ ดูของโบราณคดีของเก่าแล้ว ผมก็ จะไปกราบไหว้เจ้าพ่อห่มขาว แล้วก็จะพาไปดู ที่ยุคหินวังขอนแดง จากวังขอนแดงมาแล้ว ผมก็จะพาไปดูเตาถลุงห้วยต้นไฮ ถ้าจะเข้ามานอนก็มีโฮมสเตย์ให้คอยบริการให้ครับ มีโฮมสเตย์อยู่5 หลัง
จากการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตใน 4 มิติ ได้แก่มิติด้านสุขภาพ ด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ และด้านสภาพแวดล้อม ของกศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย เป็นการเตรียมความพร้อมในทุกมิติให้ผู้สูงอายุมีโอกาสในการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างต่อเนื่องผ่านหลักสูตร กิจกรรม ในรูปแบบที่หลากหลายเพื่อผู้สูงอายุจะได้รับการพัฒนา และมีคุณภาพชีวิตที่ดี และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีคุณภาพและมีความสุข